สำหรับผมปอดน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในร่างกายตื่นมาก็หายใจแล้ว จุดที่ทำให้ผมต้องรู้สึกดูแลตัวเองมากขึ้นก็น่าจะเป็นการมีลูก อยากอยู่กับลูกนานๆ อยากมีแรงเล่นกับเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วด้วยวัยที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็ทำให้เราอ่อนเพลียได้ง่ายขึ้น ต้องหาอะไรมาเสริมให้กับร่างกายเรา ผมเลือกที่จะดูแลตัวเองด้วยวิธีที่คิดว่าเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเรามากที่สุด ก็คือการออกกำลังกาย กินสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายเราขณะเดียวกันมันก็มีเวลาจำกัด เพราะฉะนั้นเลือกที่จะเสริมด้วยอาหารเสริมที่มันจะช่วยเราประหยัดเวลาเป็นอย่างมาก เพราะว่าดูจากสิ่งที่อยู่ข้างในแล้วมันเหมาะกับสิ่งที่ร่างกายของผมเองต้องการเป็นอย่างมาก ผมดูแล้วว่าสิ่งที่อยู่ในตัวนี้แหละฮะก็คือเป็นสิ่งที่ร่างกายของผมต้องการก็รู้สึกดีขึ้นนะครับ รู้สึกว่าอาการที่เราเป็นตอนหนักๆอากาศเปลี่ยนน้อยลงการงานของเราก็จะดีขึ้น ผมก็แนะนำให้ลองครับ เป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติ ก็เป็นสิ่งที่มันสามารถเสริมให้กับร่างกาย มันมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ในความรู้สึกของผมครับ